สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายตู่มาไฮ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ ตลาดเฮ็ดเสื้อซ่าหลายนั้นแล้วหลาย บ่ถืกใจยายตู่ ไม่ได้ลงมือเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
จักหน่อยก็ได้ไปปัวหัวเข่าดอกพี่น้อง
เฮ็ดบ่ได้เด้อแม่ มีหลายหลายเลย
ไปถ่ายหมากอ้อยงามๆ ได้ไหมนะ มื้อนี้ฝนสิตกหนักนะคะพี่น้อง พี่น้อง
ฝนตกหนักแท้ ยายตู่มาไฮ่มื้อนี้ จับบักจก ส่งได้จับบักจกมื้อนี้ ทุกมื้อมาย่างเบิ่งซื่อ คันฝนตกหนักมื้อนี้บ่ต้องแปลกใจ ยายตู่มาเฮ็ดเวียก
พี่น้องมึงดู พี่น้องมึงดู
หญ้าพัน หญ้าพันจ้ะ หญ้าพัน
อย่าได้เฮ็ดจังวะพี่น้อง โอ้ย อย่าได้เฮ็ดจังวะ อย่าได้เฮ็ดเวียก เมื่อยโลดพี่น้อง มันเฮ็ด เป็นหญ้าพัน นั่น เฮ็ดปุ๊บแขนแขนปั๊บพี่น้อง โอ้ย ในเท่านี้แหละพี่น้อง เมื่อยละ แจ้งขากซั่น จ้างแขก โอ้ย เดี๋ยวบอก <laughs> แจ้งขากซั่น โอ้ย พี่น้อง หลานแม่ต้นหอมไม่แท้เนาะ ว่าแต่ว่าจ้างแขก แจ้งขากซั่นพี่น้อง โอ้ย เจ้ามันเฒ่าก็นี่เฮ็ดได้อย่างนี้ อ้าว พวกแขกข่อยด้วยวนกันอยู่แม่ เออ เออ มึงดู ลองหน่อยพี่น้อง ยายตู่เซาหาบเซาห้อย เฮ็ดได้เท่านี้ละ ไปบ้านเท่าเดิมเลย ซื้อก็ซื้อข้าวกล้องมาให้กิน ว้าย บ่ว่าใดสิได้ไปหาหมอสิบ่เบิด 800 บ่ติมื้อนี้ คือปวดขาหลาย <laughs> มันเป็นยายตู่หรือพี่น้อง ยายตู่ไปไฮ่มา <laughs> มันเป็นยายตู่หรือบ่เนี่ย ยายตู่ไปไฮ่มาเนี่ย ฝนตกอีหลีเลยพี่น้อง เอ้า โอ้ย ยายตู่คันผู้ใดบ่มักฝน ยายตู่ขอโทษหลายๆ เด้อที่ยายตู่ไปไฮ่ เนาะ คันแม่นยายตู่บ่ไป แต่ว่าผู้ใดคันมัก ยายตู่สิบ่ได้ไปอีกหรือบ่รุ่นหรือ พี่น้อง มึงดู ตกแฮงอีหลี ว้าย ยายตู่บ่ฮอดบ้านพอดีว่าสิมาเข้ามาฮับหลานพี่น้อง เซาหาบเซาห้อยมาพี่น้องเอ้ย เอา คันถืกใจกะ อันคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ยายตู่เด้อพี่น้อง เอ้ย ฮ้อนหลาย พอก็สิแล่นเข้าบ้าน ฝนตกหำเลย ตู้แล่นเข้าบ้านพี่น้อง เดี๋ยวยายตู่ไปไฮ่อีหลีติ น้องโบว่า คันฝนตกแฮงมื้อนี้บ่แปลกใจเด้อว่าซั่น เป็นนำยายตู่มาไฮ่ว่าซั่นแล้วว่า โอ้ย มันสิแม่นอีหลีติพี่น้อง อ้าย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ดาดบ่แดดเด้อพี่น้อง สิบ่ได้ไปปัวหัวเข่าคือเขาว่าหรือพี่น้อง ปวดขาหลาย <laughs> เอ้ย ถ้ามักในคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตู่นะคะ สวัสดีค่ะ